สวัสดีค่ะ P Plus 89 Thailand คลิปนี้นะคะแอดจะมาสอนวิธีการสมัคร โปรเน็ต Ais เป็นเน็ตเร็ว 4 เมกและก็จะมีทุกแบบรายนะคะ จะมีทั้งหมด 4 แบบนะคะ ซึ่งมีทั้งแบบราย 1 วัน 7 วัน 30 วัน และก็ 3 เดือนนะคะ รวมทั้งหมดมี 4 โปรนะคะ เราไปดูเงื่อนไขและก็รายละเอียดของโปรเน็ตกันเลยค่ะ เงื่อนไขของทุกโปรนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด 4 โปรนะคะเงื่อนไขของทุกโปรนะคะ สมัครได้ทั้งซิมใหม่และก็ซิมเก่าที่เป็นระบบเติมเงินนะคะ ส่วนซิมระบบรายเดือนจะสมัครไม่ได้นะคะ ต่อมานะคะวันหมดเขตสมัครนะคะ ไม่มีวันหมดเขตสมัครนะคะ สมัครได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ต่อมาเรามาดูรายละเอียดของแต่ละโปรนะคะ เริ่มจากโปรที่ 1 นะคะ เป็นเน็ตเร็ว 4 เมกราคา 32 บาท ราคารวมภาษีก็ 34 บาท 24 สตางค์ต่อครั้งต่อ 1 วัน และก็ระยะเวลาในการใช้งานก็ 1 วันนะคะ หรือ 24 ชั่วโมง และก็โปรนี้นะคะ เป็นการสมัครรายครั้งต่อครั้ง ไม่ต่ออายุอัตโนมัติรหัสในการสมัครนะคะ กดดอกจัน777 ดอกจัน7149 ดอกจัน 123 456 สี่เหลี่ยมโทรออกนะคะ ต่อมาเป็นโปรเน็ตที่ 2 นะคะ เป็นเน็ตเร็ว 4 เมกราคา 220 บาท ราคารวมภาษีก็ 235 บาท 4 สตางค์ต่อครั้งต่อ 7 วัน ระยะเวลาในการใช้งานก็ 7 วันนะคะ และก็โปรนี้เป็นการสมัครรายครั้งต่อครั้ง ไม่ต่ออายุอัตโนมัติ รหัสในการสมัครนะคะ กดดอกจัน777 ดอกจัน7154 ดอกจัน123 456 สี่เหลี่ยมโทรออกนะคะ ต่อมาเป็นโปรเน็ตที่ 3 นะคะ เป็นเน็ตเร็ว 4 เมกราคา 650 บาท ราคารวมภาษีก็ 695 บาท 5 สตางค์ต่อครั้งต่อ 30 วัน ระยะเวลาในการใช้งานก็ 30 วันนะคะ และก็โปรนี้เป็นการสมัครรายครั้งต่อครั้งไม่ต่ออายุอัตโนมัตินะคะ รหัสในการสมัครกดดอกจัน777 ดอกจัน7155 ดอกจัน123 456 สี่เหลี่ยมโทรออกนะคะ ต่อมาเป็นโปรเน็ตที่ 4 นะคะ เป็นเน็ตเร็ว 4 เมกราคา 1,285 บาท ราคารวมภาษีก็ 1,285 บาทต่อครั้งต่อ 3 เดือน และก็ระยะเวลาในการใช้งานก็ 3 เดือนนะคะ หรือ 90 วัน และก็โปรนี้นะคะ เป็นการสมัครรายครั้งต่อครั้งไม่ต่ออายุอัตโนมัติ รหัสในการสมัครนะคะ กดดอกจัน777 ดอกจัน7398 ดอกจัน003 450 สี่เหลี่ยมโทรออกนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะคะ ถ้าชอบคลิปเราก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดโปรเน็ตใหม่ๆ จากช่องเรานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ